ที่อุบลราชธานีถือเป็นสนามในการเก็บโตนะครับของทัพนักกีฬาแฮนด์บอลชายหาดนะครับหญิงทีมชาติไทยมาเก็บโตเป็นจุดแรกนะครับก่อนที่จะเดินทางไปเก็บโตต่ออีกต่อเนื่องอีกสี่จุดก่อนที่จะไปชิงแชมป์กันนะครับเอเชียกลางเดือนตุลาคมนี้ที่กรุงเทพมหานครครับ ที่โรงเรียนกีฬาอุบลราชธานีอำเภอเมืองอุบลราชธานีครับทัพนักกีฬาแฮนด์บอลชายหาดทีมชาติไทยประเภททีมหญิงอายุบ่เกินสิบเจ็ดปีได้มาเก็บโตฝึกซ้อมเพื่อเข้าชิงชัยในรายการเยาวชนชิงแชมป์เอเชีย The Third นะครับ Asia Men's and Women's Young Beach Handball Championship นะครับซึ่งก็มีการแข่งขันขึ้นในช่วง สิบหกถึงยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากบางกะปิกรุงเทพมหานคร โดยโค้ชแว่น วันนวันขอไปครับโค้ชแว่นวรรณพันธ์ครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนแฮนด์บอลชายหาดหญิงทีมชาติไทยบอกว่าการฝึกซ้อมในช่วงนี้จะเน้นการเตรียมร่างกายสร้างสมรรถภาพทักษะของนักกีฬาโดยเก็บโตที่โรงเรียนกีฬาอุบลราชธานีมองนี่เป็นการฝึกซ้อมช่วงที่หนึ่งจากทั้งหมดห้าช่วงครับโดยจะฝึกซ้อมในช่วงระหว่าง สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า สิงหาคมจากนั้นก็เดินทางต่อไปที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นศรีสะเกษเชียงใหม่และปิดท้ายที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกรุงเทพไปจนฮอดวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้โดยจะมีการฝึกซ้อมในเรื่องของระบบทีมและแผนการเล่นตามลำดับซึ่งทีมแฮนด์บอลชายหาดทีมชาติไทยประเภททีมหญิงมีโปรแกรมจะต้องปะทะกับทีมชาติอินโดนีเซียจีนและฮ่องกงแข่งขันในแบบเก็บคะแนนนะครับพบกันเบิร์ดทีมละสองเซตทีมที่ได้คะแนนร่วมลำดับหนึ่งและสองจะเป็นตัวแทนทวีปเอเชียเข้าผ่านเข้ารอบแข่งขันชิงแชมป์โลกต่อไปโดยทีมชาติไทยประเดิมสนามพบกับทีมชาติอินโดนีเซียในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่สนามการกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากบางกะปิช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า นาทีแฟนกีฬาอย่าลืมส่งกำลังใจส่งแรงเชียร์หรือไปเชียร์ถึงขอบสนามกันได้ในช่วงระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ไปฟังเสียง หัวหน้าผู้ฝึกสอนแฮนด์บอลชายหาดหญิงทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด กันครับ
การเก็บตัวครั้งนี้นะครับเราก็จะเน้นในเรื่องของทักษะ ส่วนบุคคลนะครับแล้วก็สมรรถภาพทางกาย เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับในขั้นต่อไปที่จะ เน้นในเรื่องของแท็กติกในการเล่นแฮนด์บอลชายหาดนะครับสิ่งสำคัญก็คือพื้นสภาพพื้นที่มันเป็นทรายเพราะฉะนั้นนักกีฬาของเราเนี่ยต้องมีพลังกล้ามเนื้อในการเคลื่อนไหวเราก็จะเสริมด้วยการใช้แบบฝึกแล้วก็ใช้คอร์ตที่พัฒนาในเรื่องของความแข็งแรงแล้วก็พลังหรือ power ต่างๆในการเคลื่อนไหวครับเราวางแผนไว้ที่ห้าสนามนะครับครั้งแรกนี้ก็จะเป็นที่จังหวัดอุบลนะครับต่อไปเราจะไปที่ขอนแก่น ไปศรีสะเกษไปเชียงใหม่ แล้วก็สุดท้ายก็จะเข้าที่กรุงเทพซึ่งเป็นสนามแข่งขันครับ เด็กชุดนี้นะครับเราแข่งขันชิงแชมป์เอเชียนะครับเพื่อคัดไปชิงแชมป์โลกในปีหน้านะครับ ก็ฝากแฟนๆชาวแฮนด์บอลนะครับช่วยชมและเชียร์นะครับเป็นกำลังใจให้เด็กๆ ซึ่งเพราะเด็กบางคนเนี่ยอายุประมาณ สิบหก สิบเจ็ด นะครับยังไม่เคยไปเวทีระดับนานาชาตินะครับอาจจะเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ฝากให้กำลังใจลูกๆหลานๆนะครับ